จะเป็นยังไงเมื่อมนุษยชาติต้องหาทางเอาตัวรอดหลังอารยธรรมล่มสลาย แถมยังต้องต่อสู้กับสิ่งลี้ลับที่พร้อมจะมาเล่นงาน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังสยองขวัญระทึกขวัญเรื่อง Arcadian หนังปี 2024 นำแสดงโดยนิโคลัส เคจ เจเดน เลเบอร์เฮอร์ และแม็กเวล เจนกิน หนังเริ่มต้นที่พอลกำลังหยิบข้าวของจำเป็นใส่กระเป๋า แล้วรีบวิ่งออกมาจากแหล่งที่อยู่อาศัย เราเลยได้เห็นว่าขณะพอลวิ่งหนีออกไปนอกเมืองนั้น รอบข้างมีเสียงไซเรน เสียงป่าวประกาศ เสียงอาวุธ เสียงระเบิด รวมถึงเสียงผู้คนกรีดร้อง ซึ่งพอเขากลับมาถึงบ้าน แล้วเห็นลูกๆฝาแฝดทั้งสองคนที่เขาซ่อนไว้ปลอดภัย ก็โล่งใจมาก พร้อมปลอบลูกๆว่าเราจะไม่เป็นอะไร15 ปีต่อมาหลังอารยธรรมล่มสลาย พอกับลูกๆได้มาอาศัยยังชนบท ส่วนในเวลานี้พอกำลังรอการกลับมาบ้านของลูกชายชื่อโทมัส ซึ่งนี่ก็เย็นมากแล้ว เขาเลยรู้สึกเป็นห่วง ยิ่งได้ยินลูกชายอีกคนชื่อโจเซฟบอกว่ากำลังมืดก็เครียดเข้าไปใหญ่ สุดท้ายเขาเลยตัดสินใจวิ่งไปตาม แต่โทมัสก็กลับมาพอดี เขาจึงบอกให้ลูกรีบเข้าบ้าน เมื่อทั้งหมดเข้ามาในบ้านก็ทำการล็อกประตูทุกบานอย่างแน่นหนาแล้วพอตัวตาจนแน่ใจก็ชวนทุกคนไปทานมื้อเย็นด้วยกัน โดยไม่ลืมอธิษฐานก่อนทานข้าว ด้านพอลเขาเตือนโทมัสว่าครั้งหน้าถ้ากลับช้าอีก เขาจะไม่อนุญาตให้ออกไปไหนมาไหน แม้โทมัสจะอ้างว่าช่วยคนรู้จักทำฟาร์มอยู่ก็ตาม ส่วนโจเซฟโดยที่เห็นโทมัสชอบไปฟาร์มก็แซวที่นั่นมันมีอะไรดีนักหนาแล้วทันทีที่โทมัสตอบแกจะไปรู้อะไรก็แกไม่เคยไป ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันยกใหญ่จนพอลต้องรีบห้ามครับ ตกดึกขณะพอลกำลังมองโทมัสและโจเซฟเล่นหมากรุกด้วยกัน ก็พบสุนัขตะกายพื้น ทุกคนเลยมีสีหน้าเครียดขึ้นมา จากนั้นพอลกับโทมัสก็รีบลงไปชั้นล่าง ซึ่งทันทีที่ลงไปถึงประตูบ้านก็ถูกเขย่า พอลกับโทมัสจึงต้องช่วยกันยันประตูไว้ไม่ให้พัง หลังเหตุการณ์สงบลง โทมัสก็ถามโจเซฟทำไมถึงไม่ยอมลงไปช่วยกันดันประตู โจเซฟเลยบอกเป็นเพราะประตูแน่นหนาพอ อีกอย่างเขาก็เช็คดีแล้วด้วย พร้อมถามกลับ ได้สังเกตไหม พวกมันเขย่าประตูกี่ครั้ง และพอรู้ไม่มีใครสังเกต โจเซฟก็บอก พวกมันเคาะประตู3ครั้ง ครั้งแรก10วิคงเคาะเพื่อสังเกต ครั้งที่2 20วิคงกะพยายามพังประตู ส่วนครั้งที่3วินาทีเดียว คงเคาะเพราะโมโหที่พังประตูเข้ามาไม่ได้ รุ่งเช้า เมื่อพอมาดูประตูที่ถูกเขย่าแล้วเห็นรอยขีดข่วนมากมาย ก็ออกไปหาไม้มาซ่อมประตูกับลูกๆ ส่วนโทมัสพอช่วยงานเสร็จก็ขอไปฟาร์มคนรู้จัก ซึ่งพอก็อนุญาตเพียงแต่ต้องทำงานที่เหลือให้เสร็จก่อนทำให้โทมัสดีใจ ส่วนโจเซฟก็สงสัยทำไมพอตามใจโทมัสตลอด พอเลยตอบเราหยุดหญ้าไม่ให้โตไม่ได้หรอกขณะโจเซฟกำลังออกแบบอะไรไปเรื่อยพอก็เข้ามาหาเลยได้รู้โจเซฟกำลังประดิษฐ์รถเพียงแต่ยังสตาร์ทไม่ติดรวมถึงเชื่อว่าพวกมันมาที่นี่หลังมนุษย์ก่อมลพิษและมาเพื่อชำระล้างโลกจากไวรัสซึ่งก็คือมนุษย์แต่พอก็เห็นต่างเนื่องจากมองเราผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้วและมองว่าอากาศกับน้ำกำลังสะอาดขึ้นด้วยนั่นเลยทำให้โจเซฟยิ้มออกมาได้ด้านพอลเขาลองสลับตัวส่งไฟจนรถสตาร์ทติดทำให้โจเซฟดีใจ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่พอลกำลังสอนโจเซฟขับรถซึ่งโจเซฟก็รู้สึกดีมากต่างจากโทมัสที่กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อทั้งหมดเข้าบ้านพอลก็เปลี่ยนใจโดยให้โจเซฟกับโทมัสไปหาของมาเพิ่มเนื่องจากจะนำมาปิดเสริมหน้าต่างทำให้โทมัสไม่พอใจเพราะพออนุญาตให้ไปที่ฟาร์มแล้วพอเลยบอกความปลอดภัยสำคัญกว่าและยืนยันจะให้ไปฟาร์มพรุ่งนี้โทมัสเลยรู้สึกแย่มากระหว่างนั่งรถโทมัสก็บ่นเป็นเพราะโจเซฟเขาเลยไม่ได้ไปฟาร์มเนื่องจากคอยต้องดูแลโจเซฟได้ยินอย่างนั้นก็โมโหเลยประชดงั้นจะไปไหนก็ไปเหอะโทมัสที่ได้ยินโจเซฟบอกไม่ต้องการให้เขาช่วยก็ขอลงจากรถแล้วจะไปฟาร์มคนรู้จักโดยนัดเจอกันตรงนี้ก่อนมืดแม้โจเซฟจะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ออกไปตามนั้นด้วยความโมโหเมื่อโทมัสวิ่งมาถึงฟาร์มของคนรู้จักก็ทักทายคนเฝ้าประตูสักพักสามีกับภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มก็ออกมาทักทายเขา เขาเลยขอโทษที่มาช้าก่อนขอตัวไปซ่อมคอกแกะที่ทำค้างไว้ก่อนโทมัสจะไปทำงานลูกสาวของสามีภรรยาเมื่อคู่หรือชาลอตก็แซวเขามาทำไมป่านนี้เพราะพ่อของเธอซ่อมคอกแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วทว่าพอเห็นเขาหน้าเจือนก็บอกเธอดีใจที่ได้เห็นเขานั่นเลยทำให้เขายิ้มออกมาได้จากนั้นเธอก็ชวนเขาไปสถานที่แห่งหนึ่งส่วนพอลขณะกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ริมน้ำตกพอได้ยินเสียงดังจากร่องหินด้านหน้าก็เครียดขึ้นมาทันทีส่วนโจเซฟที่กำลังหาของยังโรงงานร้างพอเจอฝูงแมลงเล่นงานก็รีบวิ่งออกมาด้านชาลอตเธอพาโทมัสไปที่ต้นไม้ใหญ่แล้วเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนพ่อแม่สั่งเธอต้องจับต้นไม้ไว้ตลอดเพื่อกันให้เธอไม่ไปเล่นไกลๆเธอเลยนำเชือกมาผูกไว้กับต้นไม้เพื่อที่จะได้ไปไกลขึ้นโทมัสเลยแซวเป็นความคิดที่ฉลาดมากจากนั้นทั้งคู่ก็ไปนั่งคุยกันที่ใต้ต้นไม้ครับหลังโทมัสคุยกับชาลอตพักใหญ่ก็ถึงเวลาต้องกลับเธอเลยขอเวลาเขา10 วินาทีเพื่อที่จะกอดกันนั่นเลยทำให้ทั้งคู่มีความสุขมากรวมถึงได้รู้ด้วยว่าที่โทมัสมาฟาร์มเป็นประจำก็เพราะอยากจะเจอกับชาลอตนั่นเอง ส่วนโจเซฟเมื่อออกมาจากโรงงานร้างก็พบรถสตาร์ทไม่ติดเขาจึงเครียดขึ้นมาเนื่องจากเป็นเวลาใกล้มืดแล้วขณะพอกำลังเป็นห่วงลูกๆก็เป็นเวลาเดียวกับที่โจเซฟลองสลับตัวส่งไฟจนรถสตาร์ทติดแต่พอขับมาถึงจุดที่นัดกับโทมัสไว้ก็พบโทมัสไม่อยู่เขาเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้านเพราะคิดว่าโทมัสคงเบื่อที่จะรอเลยกลับบ้านไปก่อนแต่ความจริงคือโทมัสลื่นล้มจนตกไปยังรอยแยกของแผ่นดินเมื่อโจเซฟกลับมาถึงบ้านก็ได้รู้จากพอลว่าโทมัสยังไม่กลับมาส่วนพอที่รู้เรื่องทั้งหมดด้วยที่เป็นห่วงโทมัสเลยบอกให้โจเซฟอยู่เฝ้าบ้านส่วนตนจะออกไปหาโทมัสเองพร้อมบอกนี่ไม่ใช่ความผิดของโจเซฟครับด้านโทมัสเมื่อได้สติก็พบตัวเองบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อยจากนั้นก็พยายามจะหาทางปีนขึ้นไป ทันใดนั้นก็พบมือข้างหนึ่งระหว่างที่เดินไปตามทางทำให้เขาตกใจมากเลยหวีดร้องออกมาส่วนโจเซฟขณะกำลังนั่งเป็นห่วงพ่อกับโทมัสก็พบมีอะไรบางอย่างขูดกำแพงบ้านไปรอบๆโจเซฟเลยรู้สึกหวาดกลัวมากส่วนโทมัสเขาคว้ามีดที่พกไว้จ้วงแทงมันอย่างแรงแต่ขณะกำลังพลาดท่าพอที่ตามเสียงร้องของเขามาก็ช่วยเอาไว้ได้ทัน เมื่อพอลงไปหาโทมัสแล้วเห็นเขายังปลอดภัยก็ค่อยโล่งใจสักพักก็บอกให้ช่วยกันนำหินมาปิดทางเข้าเพราะต้องหลบซ่อนอยู่ที่นี่จนถึงเช้าส่วนโจเซฟเขารอพอกับโทมัสจนผล็อยหลับคาเก้าอี้ที่หน้าประตูพวกที่ขูดกำแพงรู้อย่างนั้นก็ค่อยๆงัดช่องเล็กๆออกเราเลยได้เห็นว่าพวกที่บุกรุกพวกเขาตอนกลางคืนนั้นเป็นสัตว์ประหลาดด้านเจ้าสัตว์ประหลาดเมื่อเห็นโจเซฟหลับสนิทก็ค่อยๆเปิดประตูแล้วย่องเข้าไปใกล้ๆทันใดนั้นเขาก็กระตุกเชือกกรงเลยหล่นลงมาใส่มันนั่นเป็นเพราะเขาวางแผนหลอกล่อมันไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองส่วนพอลเมื่อเห็นเจ้าสัตว์ประหลาดจะบุกเข้ามาก็เอาไฟไปขู่พวกมันพร้อมสั่งให้โทมัสหนีไปอีกทางทว่าก็ถูกมันปิดทางออกและล้อมไว้หมดแล้วพอที่รู้อย่างนั้นแถมเห็นพวกมันกำลังขุดดินเพื่อโผล่มาทางข้างใต้อีกก็ตัดสินใจจุดระเบิดยัดใส่รูที่พวกมันโผล่มารุ่งเช้าเมื่อโจเซฟเห็นพ่อกับโทมัสยังไม่กลับมาก็ขับรถออกตามหาซึ่งพอเจอเจ้าสุนัขมันก็นำทางเขาไปพบโทมัสกับพอลที่ได้รับบาดเจ็บเขาเห็นอย่างนั้นเลยรีบพาพอลกลับไปรักษาที่บ้าน เมื่อทั้งหมดกลับมาถึงบ้านโทมัสที่รู้โจเซฟจับสัตว์ประหลาดไว้ได้ตัวหนึ่งก็จะขอดูแต่โจเซฟก็ไม่ให้ทว่าขณะกำลังยื้อแย่งกันเปิดประตูมันก็หลุดออกไปได้ทำให้ทั้งคู่ตกใจมากแถมมันยังพุ่งมาเล่นงานทั้งคู่อีกดีที่ทั้งคู่ร่วมมือกันกำจัดมันได้ครับหลังโจเซฟชำแหละเจ้าสัตว์ประหลาดเพื่อศึกษาพวกมันโทมัสที่เห็นพออาการไม่ดีขึ้นก็เสนอให้พาพอไปที่ฟาร์มเพราะเชื่อว่าที่นั่นมียารักษาและมีการดูแลที่ดีกว่านี้แม้โจเซฟจะไม่เห็นด้วยเนื่องจากมองพวกนั้นคงไม่ช่วยพวกเราแต่โดยที่โดนโทมัสคะยั้นคะยอสุดท้ายก็ยอมรับข้อเสนอนี้ครับเมื่อทั้งหมดมาถึงฟาร์มก็เป็นอย่างที่โจเซฟว่าไว้เพราะคู่สามีภรรยาปฏิเสธการช่วยเหลือพอลแม้ชาลอตจะบอกเรายังมีห้องพักเหลืออยู่ก็ตาม ส่วนโจเซฟพอรู้ทางฟาร์มอนุญาตให้โทมัสอยู่ที่นี่ได้เพียงคนเดียวก็จะพาพอลกลับ แล้วพอเห็นโทมัสจะตามกลับไปด้วยก็บอกให้โทมัสอยู่ที่นี่ก็ได้เพราะเขาอยู่เองได้พร้อมบ่นที่โทมัสมักทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่สนสิ่งที่ตามมาโทมัสที่โกรธจัดจึงพุ่งไปทำลายโจเซฟก่อนจะเดินกลับไปที่ฟาร์มส่วนโจเซฟพอลุกขึ้นได้ก็ขับรถพาพอกลับบ้านเมื่อโจเซฟกลับมาถึงบ้านก็พบร่องรอยถูกขุดรอบๆบ้านเขาเลยนำข้าวของต่างๆไปอุดรูเหล่านั้นไว้ส่วนโทมัสหลังได้รับการดูแลจากชาลอตอย่างดีสักพักเขาก็แอบไปหากล่องปฐมพยาบาลแต่ชาลอตก็มาเจอเขาเข้าแล้วพอรู้ว่าเขาต้องการนำยากลับไปรักษาพอลเธอที่ใจอ่อนก็ไปหยิบมาให้เขาเลยขอบคุณเธอทว่าขณะจะวิ่งออกจากฟาร์มนั้นคนเฝ้าประตูก็ห้ามให้เขาไปไหนรวมถึงรู้ทันด้วยที่เขาแกล้งทำเป็นทะเลาะกับโจเซฟเพื่อให้คนทางนี้ไว้ใจแต่จริงๆคือลอบเข้ามานำยากลับไปช่วยพอลด้านโทมัสเมื่อถูกกล่าวหาว่าขโมยของมาก็รีบปฏิเสธพร้อมอธิบายที่ต้องรีบวิ่งก็เพราะจะได้กลับบ้านไปก่อนมืดแต่คนเฝ้าประตูก็ไม่ฟังเขาเลยส่วนโจเซฟก็เครียดยิ่งกว่าเดิมเพราะตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดนั้นขุดรูไปทั่วบ้าน ด้านคนเฝ้าประตูมันจับโทมัสมามัดไว้กับเสาเพื่อที่จะลงโทษทันใดนั้นพรรคพวกคนหนึ่งก็ถูกลากลงรูไปส่วนคู่สามีภรรยาเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆสามีก็ออกไปดูเลยถูกเจ้าสัตว์ประหลาดเล่นงานเช่นเดียวกับภรรยาส่วนชาลอตเมื่อได้ยินเสียงดังก็สะดุ้งตื่นจากนั้นก็ออกไปสำรวจด้านนอกแล้วพอเธอเห็นแม่ถูกเล่นงานก็ตกใจจนกรีดร้องออกมาส่วนโทมัสขณะกำลังแก้มัดตัวเองจู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดก็โผล่มาอยู่ตรงหน้าดีที่ชาลอตมาช่วยเขาเอาไว้ได้ทันแล้วพอเขาออกมาด้านนอกจึงได้เห็นตอนนี้ฟาร์มถูกเผาจนวอดวายเขาเลยจะเข้าไปช่วยคู่สามีภรรยาแต่ชาลอตก็ห้ามไว้เพราะทั้งคู่ไม่รอดพร้อมเสนอให้หนีไปด้วยกันต่อมาขณะโจเซฟกำลังตรวจตาบ้านอีกรอบก็ได้ยินเสียงดังที่ประตูเขาจึงเดินไปดูด้วยใจตุ้มๆต่อมๆแต่พอรู้เป็นโทมัสกลับมาก็โล่งใจมากหลังโทมัสล้างเนื้อล้างตัวก็จะเข้าไปอธิบายกับโจเซฟว่าที่ลงมือกับเขาก่อนหน้านี้เพื่อให้พวกที่ฟาร์มไว้ใจโจเซฟก็พูดออกมาก่อนว่าเขาทำทั้งหมดนี้คนเดียวไม่ได้สุดท้ายทั้งคู่เลยกลับมาคืนดีกันจากนั้นก็นำยาไปให้พอลทานด้านโจเซฟเขาปรึกษาพ่อว่าจะทำยังไงต่อดีพอเลยนิ่งไปสักพักก่อนตอบเราจะสู้พวกมันโจเซฟได้ยินอย่างนั้นเลยวิ่งไปที่โกดังเก็บของเนื่องจากมีแผนตอบโต้พวกมันอยู่แม้ชาลอตกับโทมัสจะยังงงๆว่าเขาจะตอบโต้อีท่าไหนแต่ก็ยอมทำตามที่โจเซฟสั่งหลังทั้งหมดยกกล่องใบใหญ่เข้ามาในบ้านโจเซฟก็ราดน้ำมันไปทั่วแล้วไปตั้งระเบิดเวลา ส่วนโทมัสกับชาลอตก็ช่วยกันนำไม้มากั้น เพื่อไม่ให้พวกสัตว์ประหลาดเข้ามาในห้องได้ง่ายๆ ส่วนพอที่นอนพักผ่อนอยู่ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเจ้าสัตว์ประหลาดลอบเข้ามาทางปล่องไฟ และกำลังจะเล่นงานเขาครับขณะชาลอตและโทมัสกำลังช่วยกันต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด เพื่อให้โจเซฟเตรียมการให้เสร็จก็เริ่มต้านไม่ไหว เพราะพวกมันมีมากเกินไป จึงไปหลบที่ห้องเดียวกันกับโจเซฟ ทันใดนั้นพอที่จัดการกับสัตว์ประหลาดได้ก็โผล่มา แล้วก็หยิบอาวุธของชาลอตออกไปปกป้องทุกคน หลังโจเซฟเตรียมการเรียบร้อย พอที่รู้ทั้งหมดจะลงไปหลบในกล่อง และตนคงลงไปด้วยไม่ได้ก็ปิดล็อกห้อง โจเซฟเห็นอย่างนั้นเลยตะโกนบอกให้พอกลับเข้ามาโทมัสที่เคารพการตัดสินใจของพอลหรือพ่อก็เรียกให้โจเซฟมาหลบในกล่องด้วยกัน ส่วนพอลวินาทีที่จะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาดก็รู้สึกโล่งใจที่รู้ลูกจะปลอดภัยเหมือนตอนกอดลูกๆและบอกลูกๆว่าเราจะไม่เป็นอะไรในตอนต้นเรื่อง หลังโทมัสโจเซฟและชาลอตลงไปอยู่ในกล่องก็เกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งพอทั้งหมดออกจากกล่องแล้วก็พบยังมีสัตว์ประหลาดหลงเหลืออยู่ทั้งหมดรู้อย่างนั้นจึงรีบวิ่งไปที่รถแล้วขับรถหลบหนี แต่พวกมันก็ยังคงตามมาไล่ล่า แม้ใกล้จะหมดแรงก็ตาม ชาลอตเห็นอย่างนั้นเลยใช้อาวุธฟาดใส่มันจนทุกคนหลบหนีมาได้สำเร็จ พร้อมๆกับได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้ายามค่ำคืน รุ่งเช้า โทมัสก็เสนอให้ซ่อมรถที่จะพังมิพังแหล่ แต่โจเซฟก็ปฏิเสธ เพราะจะสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด ก่อนจบโจเซฟก็ชมโทมัสว่าขับรถเก่ง ส่วนโทมัสก็สงสัยเราจะทำยังไงกันต่อ โจเซฟเลยบอกภูเขานี่มีฟาร์มตั้ง6ฟาร์ม ดังนั้นน่าจะมีคนเหลือรอดอยู่บ้าง ชาลอตที่ได้ยินเลยขำยกใหญ่ที่โจเซฟทำเป็นเก่ง เนื่องจากเธอยิงพวกมันไป100ตัว แต่เขาแค่ระเบิดบ้านตัวเองเพื่อให้รอด โจเซฟเลยหันไปบอกโทมัส แฟนนายนี่ปากดีเชมัด ก่อนจะขับรถออกไปด้วยกัน โดยที่ชาลอตไม่ลืมนำเชือกมาผูกกับรถไว้ด้วย สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวหลังโลกล่มสลาย แล้วมีสัตว์ประหลาดโผล่มาจากพื้นดิน พอกับลูกๆเลยต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆทว่าวันหนึ่งก็ต้านทานพวกมันไม่ไหว ทุกคนเลยหันกลับมาสู้กับพวกมัน รวมถึงออกตามหาผู้ที่ยังเหลือรอด เพื่อร่วมมือกันทวงโลกกลับคืนมา ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Arcadian หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.7 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ